สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนล้อใหม่ป้ายแดงฟอร์ดนะคะ ขอบยี่สิบนะคะ สวยๆนะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะ
ดูในรูปมัน รอรอดูล้อ
นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงฟอร์ดขอบยี่สิบนะคะ นี่วันนี้ลูกค้ามา turn ล้อเดิมนะคะ นี่ สวยๆเลย จุดนี้นะคะ นี่ใครรอหยดน้ำนะคะ หยดน้ำขอบสิบหก ห้ารูนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูนะคะ นี่ ใครที่มองหาล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ แวะมาดูที่ร้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัย เฮงๆรวยๆจ้า ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ จะเป็นยางใหม่ยางมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิมล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ